เป็นพ่อบ้านเหมือนกับเรานี่แหละ
เขาเป็นไอดอลผมเป็นคนหนึ่ง
นะเรื่อง
เฮ้ย
ทั้งเรื่องการออกกำลังกาย
ไหน นี่
เออ
ทั้งเรื่องการเป็นดีเจ
นี่
โอ้ย
ทั้งการใช้ชีวิตก่อนแต่งงาน
เออ
ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตหลังแต่งงานแล้ว
เออ
ล่าสุดได้รับฉายาพ่อบ้านสายเปรสายเปร
โอ้โห
สวัสดีคุณพ่อบ้านครับผม
สวัสดีครับพ่อบ้านฮะเชิญฮะเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
เชิญครับ
นั่งฮะเชิญนั่งฮะ
เมื่อกี้แอบได้ยินน้องพุฒบอกว่า
ครับ เชิญ
ชอบพี่ในช่วงก่อนแต่งงานด้วยเหรอครับผม
เออมันยัง
ครับผมเป็น
อันนั้น
ไงอ่ะ
เดี๋ยวมึงได้งานเข้าของจริงนะ ครับ
โอ้ช่วงนั้นชีวิตโสมมเลยนะฮะ
ครับ
ผมบอกเลยนะฮะ
ยังไงฮะชีวิตช่วงนั้นนะฮะ
โอ้ดุเดือดเลือดพล่านดุเดือดเลือดพล่านเลยฮะ มันเรื่องของงาน
งานเสร็จ2 ทุ่ม
ครับกับ
ทำไมมึงกลับตี 4
รถติดรถติด
คือพอเปลี่ยนมาเป็น
ใช่
พ่อบ้านเนี่ยเปลี่ยนไปเลยเหรอ
ก็มารับแต่งงานที่อยู่กับพิธีกรผู้ชายแก่ๆแก่ๆแก่ๆแบบนี้แหละครับ
อ๋อ
แต่ลูกน่ารักมากนะน้องอะไรนะไททันไทก้า
ไทก้าครับผมไทก้าไทก้า
ไททันเลยล่ะ
ไอ้ตัด
ยอกยอกยอกผมเห็นล่าสุดในคลิป
ไอ้
โอ้น่ารัก
ที่น้องต่อจิ๊กซอว์ คนคอมเมนต์เป็นพัน
ใช่ใช่
ฝากร้านนะฮะ
ก็อะไรนะ ฝากร้านนี่ฝากร้านก็900กว่าแล้ว
แฟนคลับ แฟนคลับเยอะแฟนคลับไทก้าแฟนคลับเยอะ
เขาเนี่ยอายุยังไม่ถึง2 ขวบแต่ส่วนใหญ่จิ๊กซอว์เนี่ยมันจะของเด็ก2 ขวบอัพ
ครับ
แล้วอยู่ดีเราก็สอนเขาเล่นจนตอนนี้ต่อเก่งมากเก่งกว่าอาม่าหรือว่าแม่ผมอีก
พ่อบ้านนี่เราเป็นพ่อบ้านสไตล์ไหนเช่นพ่อบ้านสไตล์ตามใจพ่อบ้านสไตล์แบบเปย์ลูกพ่อบ้านสไตล์แบบตามใจเมียหรืออะไรเงี้ยพี่
โหด
น่าจะเป็น
เลี้ยงลูกยังไง
ทาสเมียทาสเมีย
ยังไงขยายความนิดนึงพี่
อย่าง
พ่อบ้านทาสเมียชอบนะ
แต่ก่อนไม่เป็นเพิ่งมาเป็นแบบช่วงที่แต่งงานกันไปแล้วก่อนแต่งงานตัวเองหิวน้ำไปหยิบมาพี่เอาโค้กด้วยฝากมากระป๋องหนึ่ง
เออ
ทุกวันนี้เมียผมนอนกระดิกนะตัวเองหิวน้ำ
เออ
ตัวเองไม่ลงไปหยิบเหรอหิวน้ำหิวน้ำโอเคคำที่สองกูไปก่อนละ ลงไปหยิบมา
ลายระหว่างอยู่ชั้นล่างแล้ว
หิวด้วยลวกมาม่าขึ้นมาสักชาม
โอ้โห
ปัง
ใช่
ไอ้นี่ก็เป็นคือ
อะไรพี่
ก่อนแต่งกับหลังแต่งอ่ะ
เหมือนเดิม
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
อ๋อคือ
ก่อนแต่งผมทำยังไงหลังแต่งผมก็ทำอย่างนั้นเพราะว่า
ของ
ทำยังไง
ทำมาตั้งแต่แรก
อ๋อ
ผมนี่สิครับโชคดี
ยังไง
ทำไมครับ
เมื่อก่อนนะผมต้องซักกางเกงในเองนะเดี๋ยวนี้นะพอแต่งงานนะ ต้องซักให้มันด้วยต้องซักให้มันด้วย
โชคสองชั้นเลยพี่
ดูมึงเมาเมีย
อ๋อ
อ๋อโถ
สวัสดีครับเจ๊
เจ๊ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เจ๊
กูมาดู
หนุ่มแหม่ม
ว่าพวกมันเมาเมียโถ
อ๋อแล้ว
นึกว่าจะเจ๋ง
อ๋อ
ช่วงแรกๆมันจะมีปัญหานิดนึงคือผู้หญิงเนี่ยเวลาให้นมให้เป็นความรู้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้
อ่าฮะ
อ่า
โดยเฉพาะผู้หญิงเลยมันจะเหนื่อยมากเพราะว่าเด็กต้องกินนมทุก2
ครับ
ชั่วโมงครึ่ง
เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องจะนอนเนี่ยไม่ได้นอนแน่นอน
ไม่เป็นเวลานะ
สระผมบางคนยังไม่มีเวลาสระเลย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นให้นมเสร็จต้องไปปั๊มนมต่อหัว
อืม
ปูบางทีเราเป็นสามีเราอยากจะไปสะกิด
อ่า
กิจกรรมกันหน่อยไหมกิจกรรมหน่อยไหม
อ่าเจาะพรึมพรึมพรึมเจาะพรึมพรึมไม่ได้ยังไง
แต่ เห็นทรงมันแบบเหมือนคนเมาค้างอ่ะ มันก็ไม่ได้แล้วถูกไหม
หมดอารมณ์หมดอารมณ์
อารมณ์ feel มันไม่เกิด
อารมณ์ feel มันหายเหรอ
เออ
feel มันไม่เกิดหรือบางครั้งเขาพร้อมแต่เขาอาจจะไม่ได้ไป
อ่าฮะ
ไม่รู้จะบอกไง
ทำผมเพราะว่าอยู่บ้านเป็น 4-5 เดือนน่ะ
เออ
อ่าฮะ
เราก็แยกไม่ออกว่าไอ้ทรงไหนที่มันพร้อมไอ้ทรงไหนที่มันไม่พร้อม
กระเซาะกระเซิง
มันไม่มีสัญญาณบอก
พอมารู้จักกับมาดามฟินเนี่ย
เออ
เขาจะเหมือนกับพอเขาฉีดปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยโอ้ยตอนนี้คือเขา
เขาพร้อม
fresh ใช่
อ๋อ
มันเป็นสัญญาณบอกเรา
เออ สัญญาณชีพมา
ใช่เราไม่ต้องไปเดาเอาเอง
เออเออ
เออ
ดูละเอ้ยเขาตอนนี้
อ๋อ
เฮ้ย
เขาแบบ fresh นะ
เออดี
น้องนิวช
สีอะไร
อบสีแดงนี่ครับนี่ครับ
อ่
Fin in Love
เอ
า Fin in
Fin in Love
อ Fin in
Love
ใช่ครับสดใสสดชื่นมาก
Love เออ
เออ
ใช่ครับผมเนี่ยจะเป็น
เออเออ
Fin in Black ครับ
อ๋อหมายถึงว่าเพชรจ้าใช้เอง
ใช่ผมใช้เอง
แล้วเราต้องฉีดด้วยไหม ผมว่าเขาฉีดแล้วอะ
ผมฉีดตลอดอยู่แล้วเวลาออกไปข้างนอกหรืออยู่บ้านใช่ครับใช้มาเยอะ
อืม อืม
นะครับแต่ว่าไม่เคยเห็นเลยที่น้ำหอมสามารถมา mix กลิ่นกันได้
ก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขา
เพราะ ผม
ใช่ครับ
ไปออกกำลังกายเหงื่อออกมาก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานี่เป็นแบบเสน่ห์ของมาดามฟินเลย
อืม
จริงครับอันนี้คือชอบมาก
อืม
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 ดาราใช้เยอะมากเลยเนาะ
โอ้ผมว่
ใช้
มาก
าเกือบทั้งวงการแล้ว
คุณผู้ชมค่ะพวกเขาใช้จริงๆ
ใช้จริงครับ
แล้วมีคุณสมบัติแบบที่พวกเขาเล่าจริงๆ
อืม
สามารถที่จะผสมกลิ่นจาก3กลิ่นเนี่ยแตกออกมา 7-8 กลิ่นได้เลย
แล้วแต่เราเลย
และเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของใครของมัน
มีน้ำหอมมีครีม
ใช่
ใช่
แล้วครีมเขานะมันหอมมากเลยนะ
หอมมาก
จริงๆถ้าอยากให้หอมคุณผู้ชมหอมติดทนนานมากเลยเฉพาะโลชั่นน้ำหอมนะคุณผู้ชมขา2หลอดนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยเนี่ยที่ทากันเนี่ยกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลย
และติดทนด้วย
ใช่
คุณผู้ชมอยากเข้าไปหอมไปชอนชัยหนุ่มๆหมดเลย